نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ ชีวิตของเราประกอบภารกิจต่างๆในเรื่องของอิบาดะห์เนี่ยหลายส่วน ความดีหลายอย่างทีเดียวพี่น้องที่เราได้ทำไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าจะถามเรา มีคนถามเรานะครับว่า การงานอะไรที่เป็นงานเป็นการงานที่เราได้ตั้งใจทำมากที่สุด มุมานะพยายามมากที่สุด เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเราในการอิบาดะห์ไม่ใช่โอ้อวดนะให้เราตอบตัวเองนะครับว่าเอ๊ะเป็นงานอะไรที่เราได้ทุ่มเททำมากเหลือเกินสักชิ้นหนึ่งสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะเป็น ผลงานชิ้นโบแดง นะครับ ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็มีหลากหลายนะ บางคน ชอบที่จะไปรับใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาพยายามที่จะรับใช้ท่านนบีบางคนชอบที่จะละหมาดในยามค่ำคืน เขาก็ทำการละหมาดในยามค่ำคืนนะครับอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ทำแบบแบบแบบอะไรล่ะทำแล้วมันเสียงานอื่นนะคือทำทุกคืนทุกคืนทุกคืน บางคนชอบในการที่จะซอดาเกาะอาหารให้แก่คนยากคนจนเขาก็ทำทุ่มเททำต่างคนต่างดูที่ความสะดวกของตัวเองว่าตัวเองสามารถแล้วก็สะดวกทำงานชิ้นไหนแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถจะทำได้ เพื่อว่างานชิ้นนั้นเนี่ยจะได้เป็นงานชิ้นโบแดงที่ เวลาเราเดือดร้อน เอาการงานตรงนี้แหละไปเป็นสื่อในการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อย่างผม ผมคิดว่า งานที่ผมเองแล้วก็คณาจารย์อีกหลายๆท่านนะที่ได้ว่าตั้งใจทุ่มเททำกันอย่างมาก สำหรับตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้ ก็คิดว่าจะน่าจะเป็นงานที่ได้ได้สอน ได้ให้ความรู้กับความรู้อันน้อยนิดที่ผมมีอยู่ ทำให้คนได้เข้าใจศาสนาในระดับหนึ่ง ทำให้คนได้เข้าใจการละหมาดอย่างถูกต้องทำให้คนได้เข้าใจมีจิตสำนึกที่เป็นอิสลามมีจิตสำนึกของการขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากขึ้นน่าจะเป็นหนทางแห่งการสอนคนในเรื่องศาสนาของพระองค์ เรื่องสอนคนนี่แหละน่าจะเป็นผลงาน <coughs> ชิ้นโบแดง ที่ พอที่จะนำเอาไปเป็นสื่อในการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในภาวะที่มีความคับขันของชีวิตมากที่สุด ผมดูแล้วนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุ่มเททำในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราควรอย่างยิ่งที่จะเอาสักอย่างหนึ่งเอาสักเรื่องหนึ่งเอาสักภารกิจหนึ่งที่มันเป็นความดีที่เราจะทุ่มเททำสิ่งเหล่านั้นให้มัน ให้มัน อะไรล่ะยืนหยัดแล้วก็มั่นคงแล้วก็ต่อเนื่อง เพื่อจะได้เป็นการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากๆแต่ว่างานอื่นๆก็อย่าบกพร่องเลยนะแต่เป็นสักชิ้นหนึ่งที่จะเป็น ผลงานชิ้นโบแดงของเรา ตัวอย่างเช่น พอมาอ่านหะดีษบทนี้ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่าน ฮุซัยฟะอิบนุยามาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานตรงนี้นะครับว่า ศ็อลไลตุมะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาตะไลละติน มีอยู่คืนหนึ่ง ท่านฮุซัยฟะ บอกว่าฉัน ร่วมละหมาดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาเรียกว่าเป็นการละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืน ละหมาดตะฮัจญุด สามารถที่จะละหมาดเป็นญะมาอะห์ได้ ท่านฮุซัยฟะก็มาละหมาดตามหลังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูนะ ท่านนบีเวลาท่านทำอะไรเป็นตัวอย่างแห่งการทุ่มเทในเรื่องของความดีก็ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการงานในมวลการงานที่ดีๆของเราทั้งหลายเนี่ยทำสักอย่างนะให้มีความทุ่มเทอย่างแท้จริง ท่านนบีนำละหมาดในคืนนั้น ฟัฟตะตะฮะอัลบะกเราะห์ ฟะกุนตุยัรกะอินดัลมิอะห์ ท่านนบีอ่านซูเราะห์อัลบะกเราะห์ พออ่านมาถึงร้อยอายะห์แล้วท่านฮุซัยฟะห์ว่าเดี๋ยวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคงจะ คงจะ ได้สุญูดตอนถึงร้อยอายะห์ ท่านฮุไดฟะห์รายงานต่อไปนะครับว่าซุมมามาดอหลังจากนั้นก็อ่านเลยไปร้อยอายะห์ พอเลยร้อยอายะห์เสร็จปั๊บ ท่านฮุไซฟะห์ก็บอกว่า ท่านนบีก็อ่านเรื่อยไปจนกระทั่งจบ จนกระทั่งจบซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ท่านฮุไซฟะห์บอกว่า ท่านนบีคงจะรุกัว คงจะรุกัว ตอนที่อ่านซูเราะตุลบะเกาะเราะห์จบสองยุสครึ่งอัลลอฮุอักบัร สักครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเคยทำไหม ผมเนี่ยเคยทำ ตอนที่ เรียนอยู่ที่ต่างประเทศเป็นนักเรียนอยู่ตอนนั้นตอนเป็นนักเรียนเนี่ยบอกตรงๆเป็นเวลาที่มีความสุขมากเวลามีเยอะได้อ่านหนังสือได้ทวนหนังสือ เกิดสุริยคราสก็ละหมาดสุริยคราสกันเกิดจันทคราสเอาละหมาดจันทคราสกัน นะครับแห้งแล้ง เคยละหมาดขอฝนที่ปากีสถานแห้งแล้งเอ้าละหมาดขอฝนกัน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขกับการที่ได้เกลือกกลั้วอยู่กับการเรียนการสอนเกลือกกลั้วอยู่กับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะในการละหมาดตะเราะเวียห์อิหม่ามอ่านรอกะอะห์เป็นที่ตกลงกันนะในหวังพวกเรา อ่านสุเราะตุลบะเกาะเราะห์จบเลย สุเราะห์หนึ่งสองยุสครึ่ง สุเราะตุลบะเกาะเราะห์ในรอกะอะห์เดียว อัลลอฮ์เรายืนกัน เมื่อยแล้วไม่อีกแต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตกลงกันแล้วว่าเราจะทุ่มเททำสักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านฮุไซฟาบอกว่าท่านนบีนั้นอ่านสุเราะตุลบะเกาะเราะห์จบเรียบร้อยแล้ว ฟะกุนตุยัรกะบิฮา หลังจากอ่านสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์จบแล้วท่านนบีคงจะสุญูดหลังจากจบสุเราะตุลบะเกาะเราะห์ซุมมัฟตะตะฮะอันนิซาอัลลอฮ์หลังจากนั้นอ่านสุเราะตุนนิซาอีก เป็นร้อยๆอายะห์นะพี่น้อง ท่านฮุไซฟาก็บอกว่าเดี๋ยวอ่านสุเราะห์อันนิซาจบแล้วเนี่ยคงจะ คงจะรุกัวแล้ว นะคงจะสิ้นสุดรอกอะห์นั่นอย่างแน่นอน ซุมมัฟตะตะฮะอาลอิมรอน หลังจากนั้นก็จบสุเราะตุนนิซาบะกอเราะห์อันนิซาอ่านอาลติอาลอิมรอนอีกโอ้โหหลายยุสเลยในรอกอะห์เดียวเนี่ยนะ ฟะกอเราะอะฮายักเราะมุตมุตะรัสซิลันนบีอ่านช้าๆนบีไม่ได้อ่านเร็วเลยอ่านแบบธรรมดาไม่ได้เร่งรีบในการอ่านอิซามัรบิอายะตินฟีฮาตัสบีฮ์ซับบะฮะ เมื่อ ผ่านมาที่อายะที่อัลลอฮ์เรียกร้องให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆนบีก็จะหยุดแล้วก็ กล่าวสรรเสริญสดุดีอัลลอฮ์ด้วยการรำลึกถึงพระองค์ ฟะอิซามัรบิซุอาลินซะอะละเมื่อกล่าวอ่านมาถึงอายะที่อัลลอฮ์ใช้ให้ขอต่อพระองค์ท่านนบีก็หยุดตรงนั้นแล้วก็ขอดุอาไปเรื่อยๆวะอิซามัรบิตะอาวุดินตะอาวะดะเมื่อผ่านมาถึงอายะที่อัลลอฮ์ ใช้ให้มีการขอความคุ้มครองต่อพระองค์ท่านนบีก็หยุดแล้วก็ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ พออ่านสามซูเราะห์เนี่ยพี่น้องลองไปเปิดดูนะซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ อันนิซาอาลอิมรอนสามซูเราะห์เนี่ยมีกี่ยุสกี่อายะห์ท่านนบีอ่านในรอกอะห์เดียว อัลลอฮ์ท่านนบีทำตัวอย่าง แห่งการทุ่มเทแล้วก็คิดว่า ถ้าใครได้ทำแบบนี้บ้างก็คิดว่างานที่ทำดีตรงนั้นโดยโดยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ น่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขาได้ ท่านนบีก็สุญูดอารุกัวรุกัว นะครับ รุกัวเนี่ยนานขนาดไหนอัลลอฮ์พี่น้องหะดีษนี้รายงานบอกว่าท่านอุซัยฟะห์รายงานบอกว่า ฟะกานะรุกูอูฮูนะฮวันมินกิยามิฮิรุกัวนั้นเวลานานพอๆกับยืน อัลลอฮ์พอเงยศีรษะขึ้นมามาเอียติดานยืนตรงก็ซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ ร็อบบะนาละกัลฮัมซุมมะกอละกิยามันตอวีลัน เงยขึ้นมาแล้วเนี่ยมาเอียติดานเนี่ยยืนนานมาก ใกล้ๆเท่าๆกับการที่รุกัวไปแล้วก็สุญูดนะครับก็ พอๆกับการยืนสุญูดแต่ละครั้งเนี่ยเวลานานพอๆกับการยืนอัลลอฮุอักบัร นี่คือตัวอย่างแห่งการทุ่มเท ท่านนบีทำตัวอย่างเอาไว้เนี่ย เพื่ออะไรพี่น้อง ก็เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้เราเนี่ยทุ่มเททำอะไรสักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ทำนานๆ ทำด้วยความนอบน้อมถ่อมตนทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าจะถามเรานะครับว่า เนี่ยพี่น้องถ้าสมมติผมถามพี่น้องนะครับว่า พี่น้องไหนลองบอกซิว่า งานแห่งการทำความดีทั้งหลาย หลายๆชนิดที่เราทำไปเนี่ยเป็นความดี มีงานอะไรบ้างสักชิ้นหนึ่งที่เป็นงานที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าเราดีที่สุดที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีไหม เราลองนั่งคิดดูที่พี่น้อง คิดดูซิว่างานอะไรที่เราทำไปเนี่ยนะ แล้วเรามั่นใจว่างานตรงเนี้ย ทำดีที่สุด เป็นงานชิ้นโบแดงของเรา เป็นงานชิ้นชิ้นเอกที่สุดแห่งการงานของเรา งานอะไร เพราะว่าพี่น้องบางคนก็ยังหาไม่เจอ เพราะยังไม่มีอะไรทุ่มเททำแบบ ทำแบบจริงๆจังๆที่มันทำมากๆแล้วก็เป็นการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก มีไหมสักอย่างหนึ่งสักอย่าง บางคนบอกว่าอาจารย์ เดือนรอมฎอนเนี่ยไม่เคยเลยที่จะบริจาคปีนี้อัลฮัมดุลิลลาห์บริจาคทุกคืนของเดือนรอมฎอนคืนละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย เดือนนี้บริจาค หมื่นห้าพัน ตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆอ้าวก็พอที่จะเป็นงานชิ้นโบแดงได้ บางคนบอกว่าอัลลอฮ์เดือนรอมฎอนที่ผ่านผ่านมาเนี่ยไม่เคยเลยที่จะยืนละหมาดตะเราะเวียห์แบบนานๆอ่านคืนละหนึ่งยุสเนี่ยไม่เคยเลยมาปีนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ยืนละหมาดครบ ยี่สิบเก้าวันสามสิบวันแล้วก็ครบหนึ่งเล่มหนึ่งจบ วันคืนละหนึ่งยุสหนึ่งยุส ก็อัลฮัมดุลิลลาห์น่าจะเป็นผลงานชิ้นบัวแดงของเขาได้ งานที่มันดีๆที่สุดนะที่เราตั้งใจทำทุ่มเททำจริงๆแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เคยทำสักอย่างหนึ่งไหม ประโยชน์เพื่ออะไรแหละที่พูดวันนี้ ประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ พอเรามีการงานที่เราคิดว่าเป็นงานที่ดีที่สุดแล้วที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะทำด้วยความทุ่มเทด้วยความมุมานะอย่างแท้จริงนะ จะเป็นการงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมาก งานอื่นๆของเราอัลลอฮ์ก็รักนะแต่อันนี้เราทุ่มเททำมากจริงๆอะไรนะยืนหยัดจริงๆแล้วก็ทำทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะด้วยความทุ่มเทนะ เวลาเรา เวลาเราตกทุกข์ได้ยากตกอยู่ในภาวะคับขันตกอยู่ในความเดือดร้อนอย่างที่สุด ตรงนี้แหละมีการขอดุอาแบบทางลัด ที่จะทำให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเราอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือ การเอางานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักงานที่ดีที่สุดในภารกิจแห่งความดีของเรา เอามาเป็นสื่อในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์เป็นสื่อยังไงอ่ะ เช่น พี่น้องทุ่มเทบริจาคในเดือนรอมฎอนตลอดทุกคืนของเดือนรอมฎอน สมมุติว่าบางคนจ่ายคืนละพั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 น หรือวันละพันละพันในเดือนรอมฎอนตลอดทั้งเดือน สามหมื่น บาทสมมุติอย่างนี้นะ พอเวลาตกในภาวะคับขันแล้วยาอัลลอฮ์ ในชีวิตของข้าพระองค์เนี่ยมีอยู่คืนหนึ่งมีอยู่เดือนหนึ่ง นะครับในเดือนรอมฎอน ที่ชีวิตของข้าพระองค์นะผ่านเดือนรอมฎอนมาหลายครั้งแต่มีอยู่เดือนหนึ่งแห่งเดือนรอมฎอนนะข้าพระองค์ ตั้งใจบริจาคเพื่อพระองค์จริงๆคืนละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ถ้าการงานตรงนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงพึงพอพระทัยแล้วแล้วก็ ยาอัลลอฮ์ ได้โปรดเถอะ ได้ช่วยเหลือบ่าวคนนี้ให้หลุดพ้นไปจากความเดือดร้อนที่กำลังประสบอยู่นี้ด้วยเถิด เขาเรียกว่าการตะวัสซุลบิลอามาลิศซอลิฮะ คือการนำเอาการงานที่ดีที่สุดคิดว่าเป็นการงานที่อัลลอฮ์ทรงรักอัลลอฮ์ทรงพึงพอพระทัยเนี่ยนะมาเป็นสื่อในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจาก ชีอะไรนะภาวะวิกฤตแห่งชีวิตที่มันกำลังประสบกับเรา หนทางตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นวิธีที่จะทำให้อัลลอฮ์โปรดปรานให้คนคนนี้ โปรดปรานให้สภาพสภาพแห่งความคับขันวิกฤตตรงเนี้ยหลุดพ้นไปจากปวงบ่าของพระองค์ ลองทำดูนะพี่น้องมีหะดีษรับรองการกระทำแบบนี้อย่างชัดเจนนะครับดังนั้นก่อนที่จะไปทำตรงนี้ มีสักอย่างหนึ่งไหม ถามตัวเองที่เป็นการงานที่เราชินคิดว่าเป็นการงานแห่งความดีที่ดีที่สุดเป็นการงานชิ้นโบแดงของเรามีบ้างไหม วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.